ต้อนรับสำหรับแขกรับเชิญสุดหล่อของเรานะคะคุณต้น AF4 ค่ะ เนี่ย
สวัสดีครับ
มาทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดีครับผมทุกคนครับโอ้ยเยอะกว่าเดิมนะ
น่า สังเกตแบบ อะไรนะคะ
เมื่อกี้เห็นเต้นอยู่ข้างหลัง
ใช่
ทึ่งมากของข้างหน้านี่หน้าอึ้งเลย
ข้างหน้าหนูสังเกตหลายๆคนพี่หลายๆคนเขาบอกว่า
ครับผม อ้าปากค้างเลยฮะ
ดูแบบ
อยากจะทำแบบนี้บ้างแต่ทำไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้กระดูกเคลื่อนบางทีเราทำไปก็กระดูกอาจจะเคลื่อนเล็กน้อยเคล็ดด้วย
ครับผม เคล็ดเลยนะฮะ
ใช่ใช่
ไม่มีสิทธิ์ถึงกระดูกจะหัก
ถูกต้องค่ะ
ครับผมอ่ะ
วันนี้พี่ต้อบอกว่าใครที่ซื้อซิมของชูมู
ครับ
49 บาทลดทุกเครือข่ายนะคะจ่ายครึ่งเดียว 25 สตางค์ตลอด 24 ชั่วโมง
25 สตางค์เท่านั้นเอง
ถูกต้องค่ะจะได้รับนี่เลยวันนี้
วันนี้พี่เขาปริ้นรูปมาให้ไม่รู้ไปเอามาจากไหนนะครับ
ภาพนี้เนี่ยสมัยยังหนุ่มๆใช่ไหมคะ
เป็นภาพ <laughs> ก็ยังอันนี้ยังหนุ่มอยู่
อ๋อหนุ่มอยู่หนุ่มอยู่
นี่เป็นภาพตอนถ่าย MV เพลงโอ้โหนานมากแล้วครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ยังโอเคครับใช้ได้เดี๋ยววันนี้จะมีเซ็นลายเซ็นด้วย
ลายเซ็นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นลายเซ็นจากตัวเป็นๆใครที่อยากจะถ่ายรูป
ครับผม
อยากใช่ไหม ถ่ายรูปนี่หรือนี่คะอ๋อขอบคุณ
เขาอยากถ่ายรูปมาด้วยเกิล
อยากถ่ายรูปกับได้เหรอไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าถ้าถ่ายไปแล้วเนี่ยน้องเขาจะวิ่งเข้าสิง
เอาข้างหน้าถึงเลยเหรอครับ
เขาจะวิ่งเข้าสิงรูปเนี่ยจะอาถรรพ์จะหมองมาก
เขาเป็นคนครับเขาเป็นคนครับ
เพราะเป็นคน
ครับผม
ใช่แน่นอนนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวจะให้พี่ต้อยของเราเนี่ยเดินไปโซนนี้ดีกว่าเป็นโซนซีโมบายของเรา
ได้ ครับผม
นะคะที่เรานั้นจะมีคู่ค้านะคะของตัวแทนจากทรูของเรานั่นเองค่ะ
นี่เลยนะคะที่ท่านขาเดินมาเลยค่ะสำหรับโซนแรกอันนี้นะคะเป็นด่านแรกนั่นเอง นะคะสวัสดีค่ะ ไหนคะโอ้ กาแฟจีใช่ไหมคะนี่ เดี๋ยวให้พี่ต้อยเราเดี๋ยวทักทายนิดนึงก่อน นะคะถ่ายรูปได้ค่ะถ่ายรูปได้นะคะ นี่เลยนะคะถ่ายรูปค่ะ นะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีกับโปรโมชั่นพิเศษของทรูมูฟนะคะเพียงแค่ จ่ายครึ่งราคาที่เครือข่ายนะคะ25 สตางค์ ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ และนอกจากนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม ถ่ายได้ค่ะอันนี้ก็เป็นนะคะคู่ค้า แล้วก็เป็นตัวแทนนะคะที่จำหน่ายของทรูมูฟด้วย นะคะถ่ายใกล้ได้ค่ะนี่ ช้าช้าใหญ่เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วค่ะวันนี้ทรูมูฟของเรานะคะก็มีในส่วนของซิมการ์ดนะคะราคาพิเศษ49 บาทนะคะซื้อซิมการ์ดของทรูมูฟแล้วนะคะอย่าลืมค่ะสามารถที่จะมาถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นนะคะของที่บ้าน AF4 ของเราได้เลยนะคะตัวจริงน่ารักมากนะคะและนอกจากนี้แล้วสำหรับโปรโมชั่นพิเศษของทรูมูฟนี่เลย นะคะเขาบอกว่า วัดที่เครือข่ายนะคะจ่ายเพียงแค่ครึ่งราคา 25 สตางค์นะคะก็สามารถที่จะโทรได้นะคะตลอด 24 ชั่วโมง เน่ ยิ้มค่ะ นี่น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่ต้นเหนื่อยหรือเปล่าเอ่ยเหนื่อยไหม
สบายมากครับวันนี้ครับ อีกครึ่งทางอีกครึ่งทาง
นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะได้นะคะวันนี้พี่ต้นของเราค่ะมาถึงที่นี่แล้วนะคะสำหรับชีวิตค่ะวันนี้ก็มา นะคะอย่าลืมว่าวันนี้ใครที่จะได้ส่งของซิมการ์ดนะคะของชีวิตไปแล้วนะคะมาขอลายเซ็นพี่ต้นได้ นะคะเขาบอกว่าให้ลายเซ็นเนี่ยพร้อมรูปถ่ายเลยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะทีนี้เราได้เป็นส่วนของแพ็กเกจพิเศษล่าสุดเลยนะคะที่สำคัญค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะก็ยังได้รับกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะวันนี้ใครที่อยากจะรู้ว่าโปรโมชั่นนะคะของชีวิตเนี่ยจะดีขนาดไหนค่ะวันนี้เรามาให้คุณนั้นได้สัมผัสกันไปแล้วนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมพิเศษนะคะใครที่เป็นใครที่ชื่นชอบในเรื่องของการคุยโทรศัพท์อยู่แล้ว ได้ค่ะเอาเรื่องนี้ใช่ไหมคะ พี่ต้องหา แชร์ก่อนนะจ๊ะพี่ต้องบอกว่าขออนุญาตแชร์แป๊บนึงก่อน นี่เลยค่ะพี่ต้นค่ะด้านนี้คุณนึงค่ะอันนี้ก็เป็นนะคะสำหรับทางด้านผู้ค้านะคะ ที่เขาบอกว่าตอนนี้เรามีในส่วนของกิจกรรมพิเศษนะคะสำหรับผู้ค้าของชูมือนั่นเองค่ะ เอาละใช่ไหมคะกล้องอยู่นี่ค่ะกล้องอยู่นี่ค่ะ นี่ ขอบคุณมากค่ะนะคะสำหรับทุกท่านเลยที่ นะคะเป็นผู้ค้านะคะแล้วก็เป็นตัวแทนของชีวิตของเราด้วยด้วยแหละ นะคะสวัสดีค่ะเชิญถ่ายรูปกันได้ค่ะ แต่เครื่องเดียว25 ต่อที่เครือข่ายนะคะแล้วก็ได้เหนือจากนี้นะคุณสามารถที่จะส่ง MMS ฟรี20 ครั้งนะคะหรือว่านอกเหนือจากนี้แล้วนะคะก็สามารถที่จะได้ในส่วนของ Edge นะคะหรือว่า GPRS นะคะได้100 นาทีนะคะนานถึง60 นาทีด้วยกันนั่นเองค่ะและนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษนะคะที่ใครที่สนใจนะคะในชื่อนี้ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามได้นะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษ ร้านสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับผู้ค้านะคะของชุมชนของเรานั่นเองค่ะ ยิ้มเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าวันนี้ใครที่ซื้อส่วนของสินค้าของชูเมนะคะ19 บาทคุณสามารถที่จะได้ลายเซ็นนะคะพร้อมรูปถ่าย ของพี่ต้าเอสของเราอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วก็ ยังมีกับโปรโมชั่นพิเศษของพี่ต้นขาด้านนี้ค่ะ
นี่เลยพี่ต้อขาเหนื่อยไหมคะสัมภาษณ์ก่อน
โอ้ยสบายครับ
โอ้สบายใช่ไหมคะ
ครับผม
ดูไม่เหนื่อยนะคะดูไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
เมื่อกี้ไปสัมผัสคู่ค้าตัวแทนจำหน่ายของทรูมูฟของเราแล้วใช่ไหมคะน่ารักด้วย
ครับ น่ารักมากครับ
แล้วก็มีตัวแทนหลายๆที่เลยที่รับในส่วนของทรูมูฟของเราใช่ไหมคะ
ครับผมก็คือไปมาหลายที่แล้วก็ไปมาหลายจังหวัดแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ได้เจอกับ อย่างเนี้ยครับเยอะแล้วก็พี่ๆเขาก็เป็นกันเองดีครับเข้ามาร่วมมือดีมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ยังไงก็วันนี้นะคะสำหรับท่านใดค่ะที่ซื้อในส่วนของซิมการ์ดของทรูมูฟไปนะคะ49 บาทค่ะวันนี้สำหรับโปรทุกค่ายนะคะจ่ายเพียงแค่ครึ่งราคานะคะ25 สตางค์ค่ะทุกเครือข่าย 24 ชั่วโมงนะคะซิมการ์ดวันนี้ค่ะเราจำหน่ายเพียงแค่49 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ซื้อ1ซิมค่ะคุณสามารถที่จะได้รูปถ่ายพร้อมลายเซ็นด้วยนะคะหรือว่าวันนี้ใครที่บอกว่าเรานั่งรับประทานอาหารอยู่ล่ะอยู่ณบริเวณด้านข้างนะคะก็สามารถที่จะนะคะได้รับส่วนของลายเซ็นด้วยนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่ซื้อในส่วนของคูปองนะคะจากศูนย์อาหารค่ะครบ100 บาทนะคะสำหรับท่านใดที่ทานอาหารอยู่นะคะแล้วก็มีคูปองนะคะที่ซื้ออาหารครบ100 บาทค่ะ